สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนนะครับการเขียนโปรแกรมสำหรับสั่งงานโมดูล L สอง เก้า แปด N นะครับ โมดูลตัวนี้ครับ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับในการสอนเขียนโปรแกรมแบบระดับพื้นฐานก่อนนะครับ คือจะใช้ความเร็วคงที่อยู่นะครับ jumper ตรงนี้นะครับ jumper ตรงนี้ที่บอกไปคลิปตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะยังไม่ถอดออกนะครับ ไปทีละขั้นนะครับ เอาคลิปนี้เป็นพื้นฐานก่อน คลิปหน้าถึงจะมาเขียนแบบกำหนดความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนการเขียนโปรแกรมอย่างไรครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้รูปการต่อสายวงจรนะครับ รูปนี้อ้างอิงนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ เราเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาครับ อันนี้ลบไปก่อน ในส่วนของหัวโปรแกรมนะครับ อ่ะก็เดินเขาบอกว่าเราจะเขียนโปรแกรมลักษณะว่ากำหนดความเร็วคงที่นะครับ โดย jumper สองตัวนี้นะครับ ดูตามเมาส์นะครับ เราจะยังไม่ถอดออกนะครับ ต่อไปครับในส่วนหัวโปรแกรมนี้เราจะกำหนดตัวแปรครับ ประกาศตัวแปรก่อน แบบ integer นะครับ ตั้งชื่อนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง อันนี้ตั้งชื่อตามที่เขาให้มาเลยนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ขาที่เท่าไหร่ครับ ไอ เอ็น หนึ่ง ตัวนี้สายสีส้มนะครับ สายสีส้มเนี่ยต่อที่ช่องแปดนะครับ เราก็พิมพ์เลขแปดเข้าไป ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย ต่อไปครับ ผมก็มาวางเลย ก็มาวางแล้วเปลี่ยนชื่อเอานะครับ หรือท่านผู้ชมจะพิมพ์ก็แล้วแต่เลยนะครับ ไอ เอ็น สอง นะครับ ไอ เอ็น สอง ก็คือสายสีเขียวนะครับ อันนี้ ไอ เอ็น สอง เนี่ยเขาจะพิมพ์ติดไว้ที่ตรงนี้นะครับ ที่โมดูล L สอง เก้า แปด N ตัวนี้ครับ จะมีชื่อด้านล่างอยู่เล็กๆนะครับ ต่อที่ช่องที่เจ็ดนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเลขเจ็ด ต่อไปครับ ไอ เอ็น สาม สายสีเหลืองนะครับ เอ็น สาม เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ ชื่อตัวแปรเท่ากับต่อที่ช่องไหนเอ่ย ช่องที่ห้านะครับ ต่อไปครับ ไอ เอ็น สี่ นะครับ สายสีน้ำเงินต่อที่ช่องที่สี่นะครับ อันนี้ อ่ะ อันนี้พิมพ์ผิด ไอ เอ็น สาม นะครับ ย้อนกลับมาครับ สายสีเหลือง ต่อที่ช่องที่หมายเลขห้านะครับ ต่อไป ไอ เอ็น สี่ นะครับ ตัวนี้ชื่อของอ่าขานะครับ สีน้ำเงินเนี่ย จะต่อกับ Arduino ที่ช่องที่สี่ครับ ได้ตามนี้นะครับ โดยจะแบ่งเป็นตรงนี้นะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง กับ ไอ เอ็น สอง เนี่ย เป็นมอเตอร์แล้วกันครับ มอเตอร์ มอเตอร์ A นะครับ ส่วน สาม กับ สี่ นะครับ เป็นมอเตอร์ B A อยู่ฝั่งด้านนี้ครับ อันนี้ A นะครับ อันนี้ B นะครับ ดูตามเมาส์เลยนะครับ ต่อไปครับ เราจะประกาศกำหนดขาการทำงานครับ ขาที่ที่เราต่อนะครับ ตั้งแต่ขาที่ แปด ที่ เจ็ด ที่ ห้า ที่ สี่ เนี่ย ให้มีสถานะเป็นอะไรครับ มันเป็นการส่งสัญญาณออกไปนะครับ ออกจากบอร์ด Arduino ไปสั่งงานโมดูล L สอง เก้า แปด N นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง pin mode นะครับ pin mode ชื่ออะไรเอ่ย ตัวแปรที่หนึ่งนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง นะครับ in หนึ่ง เนี่ย มีสถานะเป็นส่งสัญญาณออกนะครับ ก็คือ output ผมก๊อปมาเลยครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนชื่อเอานะครับ จริงๆตัวเนี้ย ตามพื้นฐานนะครับ Arduino เนี่ย ปกติเขาจะกำหนดให้ขาทุกขาเนี่ยเป็น output อยู่แล้วครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องประกาศก็ได้ครับ แต่ผมจะประกาศเพื่อความเข้าใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมเพิ่งที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง output ไอ เอ็น สอง นะครับก็เปลี่ยนเป็น สอง สอง ไอ เอ็น สาม ไอ เอ็น สี่ มีสถานะเป็น output ครับ ก็คือขั้นแรกครับ เรากำหนดว่าชื่อตัวแปรขึ้นมาต่อที่ขาไหนนะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยประกาศให้ส่งสัญญาณออกก็คือ output นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของ while loop ในที่นี้ผมจะเขียนคำสั่งเป็นฟังก์ชันย่อยนะครับ แนะนำเลยว่าถ้าเราทำงานเกี่ยวกับการสั่งงานพวกมอเตอร์ที่มีโมดูลเนี่ย การเขียนเป็นฟังก์ชันย่อยเนี่ย จะทำให้เราเขียนเป็นระเบียบแล้วก็ง่ายในการแก้ไขโปรแกรมปรับปรุงโปรแกรมนะครับ ถ้าเรามาเขียนรวมกันที่ while loop เนี่ย ถ้ามันจะเริ่มถ้ามันเริ่มถ้ามันไม่มีอะไรมาก การควบคุมไม่มีอะไรมากเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามันเริ่มจะซับซ้อนเนี่ย เราจะงงเองนะครับ จะหาข้อผิดพลาดยากนะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมผิด ต่อไปนะครับ เริ่มเขียนในคำสั่งเดินหน้านะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะกำหนดตัวนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ output หนึ่งเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับ output สองเป็นขั้วลบ output สี่เป็นขั้วบวกนะครับ output สามเป็นขั้วลบนะครับ เราจะมาเขียนฟังก์ชันเดินหน้าก่อนนะครับ ก็คือ forward void นะครับ ใช้คำสั่ง void ฟังก์ชันชื่อว่า forward นะครับ ขาตัวเนี้ยทั้งสี่ช่องเนี่ยเป็นสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับ digital output ดังนั้นคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ digital write นะครับ digital write อะไรเอ่ย โครงสร้างเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสัญญาณช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องนี้ช่องที่หนึ่งเรากำหนดคือช่องที่แปดใช่ไหมครับ ไอ เอ็น หนึ่งเนี่ยคือแปด ช่องที่แปดของ Arduino เนี่ยจะส่งสัญญาณออกมาสั่งงานโมดูล L สอง เก้า แปด N ตัวสีแดงเนี่ยเป็นสัญญาณอะไรเอ่ย ผมกำหนดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ตรงนี้เป็น low ตรงนี้ต้องเป็น high คำสั่ง low ก็คือศูนย์โวลต์ศูนย์โวลต์นะครับคำสั่ง high คือ สิบสองโวลต์นะครับ ตามไฟที่มันเข้ามาฝั่งนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ output หนึ่งนะครับ แสดงว่าตรงนี้เป็น low ต่อไปนะครับ Copy มา เดี๋ยวมาแก้นะครับ ดิจิตอลตัวแปร ไอ เอ็น สอง นะครับ ก็คือช่องสีเขียวเนี่ย สายสีเขียวช่องที่เจ็ดเนี่ย ส่งสัญญาณออกจากบอร์ด Arduino นะครับ มาตรงนี้ output สองเป็น high ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็แก้เป็น high ตรงนี้ให้นึกภาพนะครับ H I G H ให้นึกภาพ เหมือนเราป้อนไฟเข้ากับมอเตอร์นะครับ อันนี้ low ศูนย์โวลต์ อันนี้ high สิบสองโวลต์ มอเตอร์จะหมุนทันทีนะครับ นั่นแหละคือหลักการครับ ตอนนี้มอเตอร์ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ที่เมาส์ผมชี้เนี่ยจะหมุนละ ต่อไปครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมจะให้เป็น low ฝั่งนี้จะเป็น high มันจะเดินหน้านะครับมันจะเดินหน้า หมายถึงว่าถ้าเราต่อสายไฟตามรูปนี้นะครับ เบื้องต้นนี้ให้ยึดตามนี้ไปก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับการเขียนโปรแกรมก็จะ ผม copy มา อันนี้เป็น ไอ เอ็น สาม อันนี้เป็นสี่นะครับ สามคือ output สามเนี่ยเป็น low อันนี้ก็เป็น high ตอนนี้ คือมอเตอร์ เดินหน้าทั้งคู่ครับนึกภาพว่าตรงนี้ไปต่อล้อรถ บังคับนะครับตอนนี้คือเดินหน้าละ forward ต่อไปครับเราจะมาใช้งานยังไงฟังก์ชันก็ copy เฉพาะชื่อมานะครับ มาวางที่ while loop while loop ก็คือเป็นการทำงานแบบวนลูปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราจะให้มอเตอร์เนี่ยเดินหน้าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับเอาสักสามวินาทีก็ใช้ delay นะครับ คำสั่ง delay อันนี้เดินหน้านะครับ ผมจะตรวจสอบโปรแกรมนะครับ ว่าถูกต้องไหม อันนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับการตรวจสอบโปรแกรมเนี่ยเป็นระยะจะได้รู้ว่า เราติดตรงไหนมันจะได้แก้ไขได้ง่ายนะครับ การคัปปิ้งแสดงว่าเขียนถูกต้องนะครับ ต่อไปถอยหลังครับ ผมจัดระเบียบนิดนึง คำว่าถอยหลังเนี่ย มันจะต้องตรงกันข้ามกับเดินหน้านะครับทิศทางมอเตอร์นะครับ ไอ้พวก high low เนี่ยเป็นการกำหนดทิศทางนะครับ เพราะเรายังไม่ใช้คำสั่งพวกควบคุมความเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Copy มาเลย Copy มาวางอีก แล้วก็เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็น reverse นะครับ อันนี้เป็นตัว A นี่ป่ะ อ่า reverse อันนี้เหมือนเดิมครับแต่ทิศทางมันจะต้องตรงข้ามกัน ดังนั้น low นะครับ ต้องเป็น high high ต้องเป็น low low ต้องเป็น high H I G H high ต้องเป็น low เห็นตรงนี้ครับถอยหลัง อ่าได้แล้วครับ ต่อไปครับ เป็นการ เลี้ยวขวาครับ วี โอ เลี้ยวขวาเป็น right แล้วกันครับ ผมก็มาวางก่อน คำว่าเลี้ยวขวานะครับมาดูรูปตรงนี้ คือมอเตอร์สองตัวนี้จะต้องหมุน อะไรครับ ทิศทางสวนกันนะครับ เลี้ยวขวาคือมอเตอร์ฝั่งนี้จะต้องหมุนถอยหลัง ฝั่งนี้จะต้องหมุน เดินหน้าไปนะครับ ไลน์ในที่นี้ ไอ เอ็น หนึ่ง นะครับ ให้สัญญาณเป็น low อันนี้ให้เป็น high H I G H ทีนี้มันจะหมุน สวนทางกัน แล้วนี่เป็น low นี่เอาเป็นว่าเขียนตามนี้ก่อนนะครับ output หนึ่งเนี่ย เป็น low อันนี้เป็น high ฝั่งนี้จะเป็น high เป็น low สลับกันอย่างนี้ ต่อไปครับ เราก็เอาฟังก์ชันนี้มาประกาศ ชื่อฟังก์ชันนะครับ ถอยหลังยังไม่ประกาศเอาถอยหลังก่อน ถอยหลังสัก สองวินาทีแล้วกัน ก็ใช้คำสั่ง delay นะครับ สองพัน millisec ตรงนี้คือมันจะทำงานต่อเนื่องวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือเดินหน้าสามวินาทีพอเดินหน้าครบสามวินาที ก็จะ ถอยหลังทันทีหมุนถอยหลังนะครับ สองวินาที ทีนี้เราเขียนฟังก์ชัน เลี้ยวขวาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ copy มา ผมให้สักสามวินาทีเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ ต่อไปครับเลี้ยวซ้าย ผม copy มาเลยตัวนี้ เปลี่ยนชื่อเอาครับ เลี้ยวซ้าย left นะครับ มันเหมือนจะเป็นคำเฉพาะนะครับ left ตัวนี้ก็ เปลี่ยนข้างหน้าเป็นตัว L ใหญ่แล้วกัน นะครับ ให้เป็นตัวหนังสือสีดำก่อน left กับ right ครับ มันจะตรงกันข้ามกัน ดังนั้นนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็น high ตัวนี้ก็ต้องเป็น low นี่ก็ต้องเป็น low อันนี้เป็น high หลักการจำนะครับคือ forward กับ reverse เนี่ยตรงกันข้ามกัน ส่วน left กับ right จะตรงกันข้ามกันนะครับ ดังนั้นวิธีจำเนี่ยเราจะทำ forward กับ right อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย การเขียนคำสั่งพวกนี้ จะขึ้นอยู่กับการต่อสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าต่อขั้วตามนี้ บวกเนี่ยอยู่คู่หน้า ขั้วลบเนี่ยอยู่คู่หลัง ให้เขียนตามนี้ได้เลยแต่ถ้าตรงนี้สลับสายไฟกันเนี่ย อันนั้นคืออยู่กับการลองเขียนแล้วครับว่า ทิศทางจะถูกต้องไหมนะครับ แต่เบื้องต้นให้ยึดตามนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะไป modify ปรับปรุงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็ประกาศตัวแปรครับ มาชื่อฟังก์ชัน left เอาทั้งสองวิ นี่คืออะไรครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆเลยนะครับคือ เอ๊ะทำไมต้องเขียนแบบฟังก์ชันด้วยเดี๋ยวลองกลับไปดูหัวข้อฟังก์ชันนะครับ เพราะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมเลือกซับซ้อนเนี่ยต้องเขียนแบบฟังก์ชันครับแนะนำเลย การอ่านค่าต่างๆมันจะง่ายด้วย รวมทั้งโปรแกรมจะทำงานอย่าง ราบรื่นนะครับ ตอนนี้เป็นความเร็วแบบเต็มที่เลยนะครับมอเตอร์ มีความเร็วเท่าไหร่ตามสเปคก็ตามนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์ตัวนี้หมุนที่ห้าร้อยรอบ ต่อนาทีก็จะห้าร้อยรอบต่อนาทีเลยนะครับ ยังไม่มีการกำหนด ความเร็วแต่ประการใดเพื่อให้ง่ายในการเรียนรู้นะครับ สรุปนะครับ ขั้นแรกคือเราประกาศขาแต่ละขาเนี่ยต่อช่องในนะครับ ต่อช่องใน แล้วก็ ใน void setup เนี่ย เราประกาศหน้าที่การทำงานส่งสัญญาณออกนะครับเป็น output ใน void loop นะครับแทนที่เราจะเอาพวกนี้มาเขียนรวมกันทั้งหมดเนี่ย เราก็แยกเป็นฟังก์ชันออกมาซะ นะครับ ฟังก์ชันออกมา แล้วก็เอาชื่อฟังก์ชันเนี่ยมาเขียนในนี้ อันนี้น่าจะเป็น basic ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตรวจสอบโปรแกรมก่อน Done coupling ครับ สายต่อตามนี้นะครับเดี๋ยวไปดูการต่อใช้งานจริงนะครับแล้วก็อัปโหลดโปรแกรมเนี่ย ว่าจะสามารถทำงานได้ อย่างที่เราต้องการไหมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการต่อวงจรนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ประกอบด้วย โมดูลขับมอเตอร์ L สอง เก้า แปด N นะครับแล้วก็ มอเตอร์ สิบสองโวลต์สองตัวนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดผมจะใช้ เป็นมอเตอร์เฟืองทดนะครับหรือว่าเกียร์ทดตัวนี้ คือปกตินะครับอธิบายนิดนึง ตัวส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ธรรมดา แต่ตรงเนี้ย มันจะมีเฟืองทดนะครับเพื่อให้ แรงบิดที่สูงขึ้นนะครับแต่รอบจะต่ำลงนะครับ ตอนนี้ผมใช้มอเตอร์อยู่ที่ความเร็วรอบนะครับหนึ่งร้อยรอบต่อนาทีนะครับ คือถ้าจับเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะหมุนประมาณหนึ่งร้อยรอบนะครับ ตรงนี้ให้เป็นมอเตอร์ A นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่าย อันนี้เป็นมอเตอร์ B นะครับ ชุดนี้ก็เป็นบอร์ด Arduino นะครับอย่างคลิป ผมนำคลิปลงไปแล้วนะครับว่า ผมจะใช้ ชิวนะครับเซนเซอร์ชิว Arduino รุ่นเวอร์ชันห้านะครับมาประกบเพื่อการต่อสายต่างๆเนี่ยมันจะง่ายนะครับ สาย jumper นะครับเราก็ใช้ สองจุดห้าสี่ มิลลิเมตรมาตรฐานนะครับ เวลาเราใช้ตัวนี้มาเนี่ยมันจะใช้สาย jumper ตัวเมียทั้งสองคู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ไฟที่ใช้นะครับผมใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ประมาณสิบสองโวลต์นะครับ ต่อเข้ามาตรงนี้นะครับสิบสองโวลต์ อันนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวก ขั้วลบนะครับ ส่วนตรงนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นสิบสองโวลต์นะครับ อันนี้กาวผมให้เป็นตัว G นะครับกาว เสร็จแล้วครับ ถ้าเราต่อไฟตัวนี้นะครับ เราจะสามารถดึงไฟนะครับ ห้า โวลต์เนี่ยมาป้อนเข้ากับบอร์ด Arduino ได้ตรงชิวนะครับ ก็คือสายกาวนะครับ ต่อพ่วงกันเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยสายกาวเนี่ย ก็มาเข้ากาวตรงนี้จะเขียนว่า จี เอ็น ดี นะครับ อาจะเขียนว่า จี เอ็น ดี นะครับ ส่วนตรงนี้ สายขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกตรงนี้ช่องฝั่งนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะออก ห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าตรงนี้แล้วสายสีแดงเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้น ห้า โวลต์ แล้วก็ นำไฟตรงนี้มาใช้นะครับ ห้า โวลต์ ไฟจะเข้าตรงนี้ ห้า โวลต์ อันนี้ไม่งงนะครับ ก็คือป้อนไฟ สิบสอง โวลต์ เข้าตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้มันจะแปลงเองให้มันเหลือ ห้า โวลต์ เราก็ดึงไฟ ห้า โวลต์เนี่ย ต่อมาใช้ตรงนี้ สำคัญนะครับ คือเส้นกาวต้องถึงนะครับ ไม่อย่างนั้นจะไม่ทำงาน อันนี้เป็นการต่อไฟแบบที่หนึ่งนะครับ คือใช้ไฟจาก แบตเตอรี่ตัวเดียวโดยต่อไปที่ โมดูล L สองเก้าแปด N และดึงไฟจากโมดูล สองเก้าแปด N ห้า โวลต์นะครับ มาเลี้ยงบอร์ด Arduino นั่นเอง มันจะมีการต่อไฟอยู่สองแบบ เดี๋ยวผม ทดลองให้เห็นแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ อย่างที่เรา บอกไปนะครับ คลิปนี้เรายังไม่ถอด jumper นะครับ jumper คือตัวไหนเอ่ย jumper คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแจ็คนะครับ เหมือนแจ็คตัวนี้ อันนี้ยังไม่เห็นภาพชัด เดี๋ยวตอนถอดจะเห็นนะครับ ตัวนี้ ตอนถอดจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ สองฝั่งเนี้ย ที่เขียนว่า อี เอ็น เอ กับ อี เอ็น บี เนี่ย เราจะไม่ถอด เราจะต่อสายเฉพาะสี่สายเนี่ย สี่ช่องนี้นะครับ จะมีช่อง ไอ เอ็น หนึ่ง ไอ เอ็น สอง ไอ เอ็น สาม ไอ เอ็น สี่ เนี่ยจะใช้แค่นี้ ส่วนตำแหน่งการต่อก็อยู่ที่โปรแกรมที่เขียนไปนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง ในที่นี้คือต่อที่ขาที่แปดนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง ช่องแรกตัวนี้ ช่องแรกนะครับ สายสีน้ำเงินเนี่ยต่อที่ช่องแปด ต่อไป ไอ เอ็น สอง นะครับ สายสีม่วงเนี่ย ต่อที่ช่องที่เจ็ด ไอ เอ็น สาม นะครับ สายสีเทานะครับ ต่อข้ามมาที่ ช่องที่ห้านะครับ แล้วก็ ไอ เอ็น สี่ นะครับ สายสีขาว มาต่อที่ ช่องที่สี่นะครับ ส่วนการต่อช่องไหนอยู่ที่การเขียนโปรแกรมของเรานั่นเอง นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะ ทำการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ ลงบอร์ด Arduino ตอนนี้สายนะครับสาย Data เข้าพอร์ตตัวนี้ครับเพื่อโหลด อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ โปรแกรมผมก็จะอัปโหลดไปเลยนะครับ ขึ้นแล้วครับ done upload นะครับ คือตอนนี้ข้อมูลโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะดึงสายโหลดออกนะครับ เพื่อเราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตัวเดียวนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมต่อไปแล้วนะครับขั้วบวกขั้วลบ ถ้าผมกดสวิตช์ตัวนี้มันก็จะเปิดไฟเข้านะครับ และมันจะเริ่มทำงานทันที การทำงานคือจะเดินหน้าสามวินาทีนะครับ เดินหมุนฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ถอยหลังสองวินาทีนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ยอย่างละสามวินาทีนะครับ ถ้าผมกดจะเริ่มทำงานเลยนะครับ ถ้าผมกดจะเริ่มทำงานนะครับเดินหน้าสามวินะครับ ถอยหลังสองวินะครับ เลี้ยวขวาสามวินะครับ เลี้ยวซ้ายสามวินาทีนะครับ แล้วก็สลับมาเดินหน้าเหมือนเดิม ถอยหลัง วนไปเรื่อยๆครับ พอเห็นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้เห็นนะครับว่าถ้าเราถอดสายกาวออก จะเกิดอะไรขึ้นครับ สายกาวที่พ่วงกันอยู่นะครับ ระหว่างบอร์ดกับโมดูล ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานนะครับ สายสัญญาณพวกนี้เป็นแค่การสั่งงานนะครับ แต่สายกาวไม่ต่อกันคือไม่ครบวงจรนะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อไปเป็นการจ่ายไฟแบบที่สองนะครับ ก็คือจะจ่ายไฟแบบแยกอิสระนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์หนึ่งก้อนนะครับ ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์อีกหนึ่งก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เราถอดตัวที่มันพ่วงออกก่อนนะครับ แต่สายกาวตัวนี้ครับ เราจะไม่ถอดนะครับ กาวต้องถึงกันครับ ตรงนี้ข้อสำคัญ ถ้ากาวไม่ถึงกันนะครับ มันจะไม่เป็นเรียกว่าระบบด้วยกันแล้วว่า system ด้วยกันบอร์ด Arduino จะไม่สั่งสามารถสั่งงานตัวนี้ได้นะครับ ก็คือไม่ทำงานนั่นเอง ผมก็จะเสียบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟเลี้ยงบอร์ด Arduino เรียบร้อยนะครับ และตัวนี้ที่เราต่อไว้เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็จะกดไฟนะครับ ป้อนเข้าไป ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ อ่า เดินหน้านะครับสามวิถอยหลัง สองวิ เลี้ยวขวาสามวิ เลี้ยวซ้ายสามวิแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เหตุที่ทำไมเราต้องต่อแยกนะครับเพราะ บางครั้งนะครับ มอเตอร์ที่มาต่อเนี่ยมีการดึงไฟที่มากนะครับ และทำให้ไฟที่ไปเลี้ยงบอร์ด Arduino Uno ของเราเนี่ย ไม่พอการสั่งงานมันจะรวนนะครับ ถ้าต่อแบบแยกเนี่ยจะชัวร์นะครับ ยิ่ง จะเป็นแนวทางในการที่ว่าถ้าเราเปลี่ยนโมดูลตัวเนี้ย ให้มีสเปคการ รองรับกระแสไฟที่สูงขึ้นนะครับ อย่างเช่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ แอมป์พวกนั้นนะครับควรจะต่อแยกนะครับ ควรจะต่อแยกเพื่อไม่ให้สัญญาณไฟรบกวนกันหรือว่า ไฟเลี้ยงบอร์ดไม่พอนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทาง คลิปหน้านะครับรอติดตามเราจะถอด jumper ตัวนี้นะครับ ถอด jumper ตัวนี้เพื่อกำหนดความเร็วรอบนะครับ จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ